สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมและใครๆก็เข้าครัวกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ คุณผู้ชมจำได้ไหมว่าเทปก่อนหน้านี้นะครับ ผมเกริ่นไว้ว่าเราจะ คงอยู่ในเมนูพวกที่เสิร์ฟใน ร้านที่เรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรผับอะพวกสไตล์ Irish pub นะครับหรือว่าทาน กินกับเหล้ากับเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ อันนี้ก็ยังคงอยู่ในในในธีมนั้นนะครับ แต่จะออกแนวรองท้องนะครับ warm ให้คุณผู้ชมสามารถ เขาเรียกว่าอะไรอะ ดื่มต่อได้อย่างไม่เมานะครับ ไม่เมานี่ก็แล้วแต่คนนะ อันนี้ผมผมก็พูดเอาไว้นะครับ อาหาร ในกลุ่มเมนูที่เราจะทำกันในคราวนี้นะครับ ก็คือพวกแซนด์วิชนะครับ คุณผู้ชมก็จะเห็นได้ในตามร้านสไตล์นี้นะฮะก็จะมีพวกแซนด์วิชเบอร์เกอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คราวนี้เราจะเป็นแซนด์วิชแบบสารพัดประเภทเลยนะครับ เอามา ทำให้คุณผู้ชมได้เอาไปลองทำกันที่บ้านนะครับสำหรับวันนี้เมนูที่ผมจะทำนะครับ ง่ายสุดในบรรดาแซนด์วิชไม่มีอะไรง่ายกว่านี้อีกแล้วนะครับ ผมจะเรียกมันว่า Super Easy Ham Cheese Sandwich นะครับ ส่วนผสมมีอะไรบ้างดูเลย โอเคครับคุณผู้ชมอย่างแรกนะครับ ผมมีแฮมนะครับแฮมเนี่ยคุณผู้ชมแล้วแต่เลยจะใช้แฮมแบบไหนก็ได้นะวันนี้ผมใช้เป็นแฮมแบบ ให้มันดูมีชาตินิดหนึ่งนะฮะอ่าอันนี้เป็นปารีสแฮมนะครับผมต่อมาเป็นขนมปัง อันนี้ผมก็เป็นขนมปัง ขนมปังปอนนี่แหละครับเป็น slice ใหญ่หน่อยให้ แซนด์วิชเรามันดูมีชาติตระกูลนิดนึงนะฮะคิดเอาเอง <laughs> อันนี้ผมคิดของผมเอาเองนะครับแล้วก็มีชีสนะครับเป็น ชีส slice สำหรับแซนด์วิชทั่วไปนะครับจริงๆหลักๆแค่นี้คุณผู้ชมจบเลยนะครับสูตรนี้เนี่ยผมจะบอกว่ามันเหมาะมากสำหรับให้คุณหนูๆทานด้วยสำหรับเด็กๆที่ไม่ค่อยชอบทานผักกินอะไรยากเนี่ยอันนี้แหละ แน่นอนที่สุดอ่ะต่อกันด้วย มัสตาร์ดแบบ grain นะครับมีเม็ดด้วยนะครับอันนี้เดี๋ยวเราเสิร์ฟแยกต่างหากเพราะว่าบางคนอาจจะไม่ชอบนะฮะแต่ให้มันมีรสชาตินิดนึงนะครับและอันนี้คือบาร์บีคิวซอสให้แซนด์วิชของเรามีกลิ่นมีรสชาติหอมขึ้นมานิดนึงนะครับ เริ่มเลยคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เรามาเริ่มกันที่ขนมปังแซนด์วิชของกันของเรากันก่อนเลยนะครับผมจะเริ่มที่การ ตัดขอบขนมปังนะให้มันมีแต่ส่วนขาวๆของแซนด์วิชนะครับ หั่นลงไปเลยนะครับขนมปังของเราเนื้อแน่นนุ่มน่าทานมากคุณผู้ชม นะครับส่วนที่ตัดออกมาเนี่ยผมจะบอกว่า พวกขอบขนมปังที่เราไม่ใช้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมไม่ได้เอาไปให้อาหารปลานะ ก็จริงๆสามารถเป็นประโยชน์นะไม่ต้องทิ้งคุณผู้ชมเอาไปอบในเตาอบเราเนี่ยนะครับให้มัน ให้มันแข็งเลยคุณผู้ชมนะครับแต่อย่าให้ไหม้นะอบประมาณสัก แปดนาทีสิบนาทีที่ประมาณร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ แล้วหลังจากนั้นเอาไปปั่นในเครื่อง food food processor นะครับ เครื่องปั่นอาหารผสมอาหารนะคุณผู้ชม มันจะกลายเราจะได้เกล็ดขนมปังนะครับ เอามาทำเป็นพวกอาหารชุบทอดได้นะครับ เนี่ย ไม่ต้องไปซื้อเขาด้วยนะครับ ง่ายดี โอเคคุณผู้ชม ผมตัดขอบขนมปังเสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้ขนมปังส่วนข้างในขาวๆ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ผมก็ต่อด้วย แฮม นะครับ ลงมาเลยง่ายๆคุณผู้ชม บอกแล้วมันคือ Ham Cheese Sandwich Super Easy ผมจะทำให้มันเสร็จภายใน สอง นาที คุณผู้ชม จะได้ไม่ต้องรออ้าวชีสผมไปไปแล้วไปแล้ว โอเค ผมเพิ่มปริมาณนิดนึง ในเมื่อขนมปังมันใหญ่ชีสเราก็ใช้ สอง แผ่นนะครับ อันนี้จะเป็นอะไรที่ง่ายมากๆคุณผู้ชม ง่ายกว่านี้ผมว่าคงไม่มีแล้ว นะครับ โอเค จากนั้น ผมจะทา บาร์บีคิวซอส บนขนมปังแผ่นบนที่จะประกบนิดนึง ฟืด โอเค ไม่ต้องเยอะมากครับ แต่ละคนชอบมากน้อยไม่เท่ากัน ถ้าชอบก็ใส่เยอะ แต่ถ้าไม่เฉยๆก็ไม่ต้องเยอะมาก ประมาณนี้คุณผู้ชม เสร็จแล้ว ตัด ครึ่งหนึ่ง ฟึบ เสร็จแล้ว Ham Cheese Sandwich จัดเสิร์ฟเลย คุณผู้ชมอาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมมัน ง่ายเหลือเกินเร็วไปไหมนะครับ สูตรนี้เนี่ย ผมเจตนา ไม่ใส่ผักนะครับ อย่างที่ผมบอกว่า มันจะต้องดูแล้วทานง่ายที่สุด เพื่อคุณหนูๆจะได้ทำเพราะว่าเหมาะมากสำหรับคุณแม่บ้านนะครับทำให้ลูกไปทานที่โรงเรียน คุณสามีด้วยคุณสามีไม่กล้าหือหรอกนะทำยังไงเขาก็ต้องทานนะครับ ทีนี้ มัสตาร์ดคุณผู้ชม อ่าอย่างที่ผมบอกเราจะเสิร์ฟแยกนะครับ ผมก็จะ แยกไป ต่างหากไม่ต้องเยอะมาก ฟืดป้ายนิดนึงให้มัน พอสวยงาม นี่ผมสโตกเบี้ยวไม่เป็นไร อ่ะ โอเค คุณผู้ชมเสร็จแล้วครับ Super Easy Ham Cheese Sandwich สไตล์เรา พร้อมรับประทานครับ